โอ้ยปลากายกระโดดแล้วครับ
โอ้ บินบินปลากายบิน
อ่าเซียนแป๊ะนะครับเซียนแป๊ะ
โอ้โห
เจอครับปลากายไซส์สวยๆเลยครับ
บินนะครับปลากาย
เอาละครับเดี๋ยวเข้าสวิงแล้วนะครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ไซส์ตัวนี้สวยครับ
บางเขียบเลย
เรียบร้อย
สวยครับ
เซียนแป๊ะเซียนแป๊ะมองกล้องด้วย ทางนี้เองนี่ อือหือเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นุ่นแจ๋ว
ถ่ายรูปสวยๆนะครับ อือ อ่าหมอวิดีโอครับวิดีโอมองกล้องด้วยพี่อืม ชูชูชูสวยๆ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นครับ หา gripper ไม่เจอ
อ่า
ซิปเปอร์อยู่ข้างล่าง
อยู่ใส
นอนก่อนบ้า
โอ้ยจะหา gripper เขา
เออ
gripper อยู่ใส
เอาไปเดี๋ยวหยิบมา
gripper อยู่ไซเหรอ
นั่นแหละ
ระวังมือเดี๋ยวปลาดิ้นเบ็ดเกี่ยว
gripper อยู่แถวนี้ อ๋อหาย
หา gripper ไม่เจอ
นี่อยู่นี่
gripper หาย
นะครับ สวยงามเลยครับ สวยงาม โอ้ย
ต่อไปก่อน ใจเย็นๆ
อันนี้ต้องเซียนจริงๆนะครับ ไม่งั้นตกไม่ได้นะครับ
ทั้งวัน
ฮะ แม่
ไม่รับ
ใครละกระช่างโทรตาม
ไม่รับ
ปลาก็กำลังมัน
โอ
โอ้โห้ ขึ้นอีกแล้วครับ เอาเซียนนะครับ
ยังไงเสือเหลือบมาเห็นเอง
ว่าไงครับ
ปลากำลังขึ้นนะครับ
เดี๋ยว
คนถ่ายจะได้ตีบ้างนะครับคันนะครับ
ครับ ก็ก็ ก็ปิดกล้องไปก่อนก็ได้นี่ครับ
<laughs> ไม่แล้วครับผมอยากอยากให้ชูปลาครับชูปลาก่อนนะครับ โชว์ก่อนสวยๆก่อนครับเดี๋ยวผมจะ
งั้นก็ใจเย็นๆหน่อยสิครับ
ปิด กล้องครับ จับโอ้โห ใส่สวยๆนะครับนี่กับเซียนแปะนี่ปากกายนะครับของแท้ปากกาย
หางยังปุ๊บปุ๊บ
เอามองกล้องด้วย อือหือ สุดยอด
คันของอะไร